ภาค 2 กดดันหนักตัดวงจรโจรออนไลน์ซีลชายแดนอรัญประเทศช่วยล่ามหญิงไทยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอสจีนขังซ้อมทรมานพบอีกช่องทางลับขนบัญชีม้าแอดมินเว็บพนันข้ามแดนบุกเจ๊มอ คิดค่าหัวเปิดทางเปิดบ้านพาเลาะไปปอยเปต พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เปิดเผยถึงความคืบหน้ายุทธการอรัญ 68 Seal Border ตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์โดยหลังจากที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 นำกำลังสืบสวนเกาะติดเส้นทางชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งอำเภออรัญประเทศอย่างเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาทำการสืบสวนสอบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดได้หลายราย อาทิจับกุมชายชาวกัมพูชาที่ลักลอบขนโทรศัพท์มือถือจำนวนมากจากไทยข้ามแดนได้ช่วยเหลือล่ามภาษาจีนที่ถูกซ้อมทรมานและช่วยคนไทยที่ถูกพาข้ามช่องทางธรรมชาติไปเปิดบัญชีม้าสแกนหน้าและถูกขังอยู่ที่ฝั่งปอยเปตส่วนอีกรายสืบภาค 2 แฝงตัวรับงานแอดมินเว็บพนันจับกลุ่มขบวนการนำพาข้ามแดนทางช่องทางทางธรรมชาติผ่านบ้านเจ๊มอตาทอซึ่งจากการสืบสวนพบว่าคิดค่าหัวเปิดช่องทางผ่านแดนคนละ 7,000 บาทและพบช่องทางลับที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นำพาบัญชีม้าและแอดมินหลอกลวงไปทำงานให้กับบอสจีน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 กล่าวว่าจากการเปิดยุทธการที่ผ่านมาตรวจค้นพบคนจีนเดินทางเข้าไทยผ่านช่องทางทางธรรมชาติที่อำเภอตาพระยาอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วปลายทางต้องการไปทำงานเป็นพนักงานคอลเซ็นเตอร์ที่เมียนมาโดยผ่านทางชายแดนอีกฝั่งหนึ่งนอกจากนี้ยังคุมตัวล่ามแปลให้คนจีนหนีข้ามแดนเข้าทางอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังถูกซ้อมทรมานจนหลบหนีออกมา พลตำรวจโทยิ่งยศกล่าวว่าขณะนี้ตำรวจสืบสวนภาค 2 เปิดยุทธการอรัญประเทศ 68 Seal Border พบหญิงบัญชีม้ารายหนึ่งขอความช่วยเหลือหลังถูกกักขังอยู่ในออฟฟิศคอลเซ็นเตอร์ฝั่งปอยเปต พบข้อมูลออฟฟิศบัญชีม้าสแกนหน้าและช่องทางลับขบวนการพาคนข้ามแดนทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาค 2 กล่าวเพิ่มเติมว่าหญิงรายหนึ่งที่อยู่กทมพบว่าถูกชวนไปทำงานให้เช่าบัญชีเพื่อทำเว็บพนันโดยแจ้งว่าทำงานตลาดโรงเกลือในฝั่งไทยมีขบวนการมารับจากกทมพาไปเปิดบัญชีที่ห้างดังย่านลาดพร้าวก่อนจะนำไปจังหวัดสระแก้วหลังหลวมตัวเข้าไปทำงานกลับพาข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางช่องทางทางธรรมชาติมีขบวนการนำพาเป็นทอดๆมีคนกัมพูชามารับไปส่งให้คนอินเดียที่ฝั่งปอยเปต โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล ผู้เสียหายบอกด้วยว่าหลังจากผู้เสียหายเข้าแจ้งความทำให้บัญชีถูกบล็อกต้องถูกปล่อยกลับแต่กระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับไม่ปล่อยให้กลับจนต้องขอความช่วยเหลือโดยบัญชีม้ารายนี้ได้เงินตอบแทนกลับมาเพียงแค่ 10,000 บาทแต่ต้องเปิดบัญชีม้าถึง 4 บัญชี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 กล่าวว่า อีกรายเป็นขบวนการพาพนักงานออฟฟิศไปทำงาน อ้างว่าเป็นแอดมินเว็บพนัน จึงส่งสายลับชุดสืบสวน เข้าไปพร้อมกับตำรวจสืบสวนติดตาม พบว่ามีขบวนการนำพาช่องทางลับอีกหนึ่งจุด จุดใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าอีกแห่งหนึ่งในอำเภออรัญประเทศ เมื่อไปใกล้หน้าด่านพรมแดนคลองลึกจะมีรถเก๋งมารับไปตามถนนเลาะชายแดนไทยกัมพูชา จากนั้นพาผ่านแดนทหารพรานเข้าไปจนถึงบ้านเจ๊มอและตาทอ ที่มีพฤติการเปิดช่องทางทางธรรมชาติให้ขนข้าม โดยคิดค่าผ่านทางหัวละ 7,000 บาท เมื่อเข้าไปแล้วจะมีคนเปิดประตูให้ พาเข้าไปที่เป็นถนนลูกรังมุ่งหน้าไปทางคลองพรหมโหด ซึ่งเป็นคลองที่กั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา ตำรวจภูธรภาค 2 จึงเข้าบุกจับกุมได้ทั้งหมด คุมตัวเจ๊มอและตาทอทำประวัติเพื่อขยายผลต่อไป อย่างไรก็ตามตำรวจภูธรภาค 2 จะปฏิบัติการนี้อย่างเข้มข้น ร่วมกับทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่องเพื่อจับกุมและขยายผลอย่างเด็ดขาด รวมถึงกดดันและตรวจตราช่องทางทางธรรมชาติ ไม่ให้เอื้อต่อการลักลอบข้ามแดนไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันต่างๆ อีกต่อไป